เบิ่งค่ะ รถแมคโครค่ะ เรียนยางเร็วเลยค่ะ เบิ่งดูทีลีทีลีมาเนาะค่ะ กำลังสิเลียนขึ้นโน่นนั่นเบิ่งพี่น้อง ขึ้นได้บ่ เบิ่งค่ะ สูงที่ขนาดโน่นน่ะ โอ้หมุนหล่อเลยค่ะหมุนหล่อเลยยกหล่อเลยเนาะค่ะเนาะ พูน เอ้ย นะคะเฮ็ดดีอีหลีเนาะค่ะ พูน ดันขึ้นเลยแห้งขนาดค่ะ ปืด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 ขึ้นโน่นนั่นเนาะค่ะ แมคโคร อ่าบัดนี้สิมาทางนี้บ่บัดนี้เบิ่งเด้อค่ะ บ่ฮู้เพิ่นสิไปทางใดเนาะค่ะเนาะ โอ้ไปทางพุ่นเอ้ยบ่ขึ้นมาทางพี่วะเอาพี่น้องเบิ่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 งแล่นหันขนาดค่ะแมคโครเกาหลีค่ะ พุ่น ไปลันจันลันจันเลยค่ะพุ่น โอ้เร็ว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 พุ่น แมบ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 ไปแล้วค่ะ โอเคค่ะแมคโครเกาหลีค่ะ